มีแฟนแล้วบ่ ถ้าบ่ตามหาไผอยู่ คนมาเคียงคู่ อยากรู้คนคู่แบบใด รสนิยมแบบไหนใครคำว่าแฟน ถึงมีแฟน เป็นแฟน ร้องเพลงบ่จบจักเทื่อ โยนหินถามทาง โอ้ยเด้อ คิดฮอดอดีตที่ผ่านมา โอ้ นี่นะคะ บ้านเรือนผู้คน เอ้า ไปก็ไป อุ้ย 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 เพิ่นปล่อยงัวปล่อยควายแล้ว ผ่านทางนะคะ เป็นทางสาธารณะแต่สามารถผ่านได้นะคะ โอ้ย น้องหมา ข่อยลืมอาหารน้องหมามื้อนี้ อ๋อ เจ้าไหมเนาะ ค่ะ ขี้ละห้าละจ้อ ขี้ละห้าละจ้อ จิบุจิมาจ้อขนาดไหน ใส่ขี้อัน อันมาคนตะลุบเราจิ
เออ อันมาคน
เออ โอ้ย มื้อหลังก็เด้อ ขี้ลืมยาเอ้ย มาแต่วัดจะไปลืมอาหารหมา ปอ เออ แล้วมื้อหลังหนูสิมาเลี้ยงหมา มาดู เออ นี่เลย เดี๋ยว เดี๋ยว ให้หนูว่างจักสองสามมื้อก่อน จังมาเลี้ยง โอ้ยเนาะ ก็ขนาดนะเอ้ย นี่ อันจื้อให้นะ นี่ตัวน้อยๆ เดี๋ยวมื้อหลังกันเด้อ จักสองสามมื้อจังมา หาไก่ เฮ้ย นี่จื้อเฮา จื้อเฮานะ มื้อนั้นเลี้ยงอยู่ตรงนั้นนะ เออ หาไก่ อันนะ ไก่ฮะ โอ้ย จ้า เว้ย จะตุเงือเตวัด ตะบนจะกะปัด
เออ ก็เฮิมเตะเบะนั่นนะ
เคลว่าหานะจ้อจะก็จบเลยล่ะ เดี๋ยวจังมาใหม่นะลูกๆ เด็กๆ พุ่น เอ้ย ไอ้จ้อมันงี้เนาะ
เออ เสียนอันน่ะ ของตุกกะยาเนียนโอนกึกกึกอีเลืออันกะให้กะโยอันให้ เออ เจียมอัน
แม่นนะ
ถ้าโอนนะ
เออ เดี๋ยวจังมาใหม่เด้อ ฮะ ตัวน้อยๆ หนึ่งนะ ท้องป่องเลย เอ้ย ป่องอ่ะ
ละตู้จูตู้เลยเนาะสะอาดเลยเลยวะ
จู้จ้ะ ใช่ค่ะ
เออ
อีปวัดต่ออีก
เออ
ไม่เบ็ดแต่ไหนละฮะ
เบ็ดน่ะนี่เบ็ดอ่ะ
ฮะ
กว่าก็เบ็ดเตอะเตอะเบ็ดอ่ะ
ฮะ
เออ
เออ อยู่ดีไม่แห้งนะยาย
เออ
จักสองสามวันไว้
เออ เออ
จังมาใหม่ ธรรมชาติขนาดเลยเฮือนเรา สุดยอด
ถ้าคนจนไง
เอ้ย มันเรียกนะ ไปก่อนเด้อค่ะ
อยู่แบบนี้แหละ
เนี่ย อยู่แบบพอเพียงเนาะ
เออ
ยามน้ำขึ้นนี่ ขึ้นแถวนี้ติฮะ บ่ขึ้นฮะ
มันอันขึ้นทางกันนะหรอ
ฮะ
อันกลางแถวเปิ้งนั่นมันขึ้นที่แต่หามันลึกถนน
ฮะ โอ้ ใครอยู่ ฝนมาเร็วปีนี้เนาะ
เออ
เนี่ยนะ ชุ่มฉ่ำ
จอดได้จะถ่ายอะไรโลนึงนะ
หืม
จอดได้จะอะไรตะถ่ายอะไรโลนึงนะ
เนาะ
อยากจะกันอยู่นึง เออ
เออ ธรรมชาตินะ อีกสองสามมื้อเดี๋ยวมาดามเมืองโพธิ์จังมาใหม่ เพราะว่าต้องมาเลี้ยงน้องหมาแล้วค่ะ บอกเพิ่นไว้แล้วค่ะ ไปต้องไป เพิ่นว่าข้าวเพิ่นกำลังสิแตกออกนะ เห็นนะ ข้าวเพิ่นแตกออกแล้วนะคะ โอ้ย งาม ธรรมชาติหลายพี่น้อง เฮือนเพิ่นก็เป็นธรรมชาตินะคะ อยู่แบบพอเพียงพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา อยู่ดีและมีแฮง แม่นะตกสะดงนี่ ไปตลอดเลยเนาะ ตามเบิ่งอยู่เนาะ ได้ติเนาะ นี่อุปกรณ์ เพิ่มเยอะจ้ะ อุปกรณ์การทำมาหากินเพิ่น กะโร ฮะ โอ้ เจตุ โอ้ มักแต่น้องหมาเพิ่นนี่แหละ
เออ แบบธรรมดา ธรรมชาติ
เออ บ้านนอก แบบ อยู่แบบธรรมชาตินะคะ เออ บ้านเพิ่นอีกสองสามมื้อเดี๋ยวมาดามเมืองโพธิ์มาใหม่เนาะ นี่คือไปธุระก่อน โอ้โห เพิ่นมองตักน้ำเพิ่น ฮะ ปันตา โอ้ ยามแล้งเพิ่นก็ตักตรงนี้เนาะ เดี๋ยว
น้ำหลายมาตักอยู่
ฮะ ยามน้ำหลาย ตึกสะดงพร้อมแล้วนี่เนาะ
เออ
โอ้ คักคักคัก เยี่ยมขนาด
เออ ยามน้ำแห้งหน่อยอ่ะ
เออ น้ำแห้งนี่เนาะ
เออ
สุดยอด แจ่มแจ่ม สุดยอดเลยพี่น้อง ยูทูบเบอร์บ้านๆ อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มาดามเมืองโพธิ์ก็ได้ อยากจะให้เบิ่งนะคะ มักตักน้ำ เพิ่นเฮ็ดแข็งแรงอยู่เด้อ บ้านนอกเฮาพี่น้อง นี่เห็นบ่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เห็นบ่ ธรรมชาติบ้านเรา โอ้โห ให้จูเด้อ
จ้า
เดี๋ยวจัก 2-3 วันมาใหม่นะลูกนะ จะง่ายๆ นี่ จ้า แล้ว เอ้ย นะ เออ
จ้า จ้า
เออ เดี๋ยวมาใหม่ลูก แน่ตะขี้ไม่ไปดู ปกติจะติดรถไว้ตลอด อาหารหมานี่ มันนี่ไปลืม อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ
จ้า
ทั้งของคนของหมาบ่มีเลยมื้อนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอ้ย ขอบคุณให้ไว้หลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณยายเพิ่นหลายๆ นะคะ มิตรภาพนะคะ ก็อยากไปไสมาไสก็อยากพ้อมิตรภาพแบบนี้ตลอดนะคะ มันเป็นความแบบมีความสุขนะคะ เวลาเฮาอะทักทายเขาเนาะ แล้วเขาเว้านำเฮาสินะคะ เดี๋ยวเบิ่งสะพานก่อน สะพานข้าม นี่บางทีก็น้องหมาเพิ่นสิมักมาข้ามสะพานอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาเห็นคนมาหลังเทื่อค่ะ สะพานมิตรภาพเพิ่นเปิด สะพานเพิ่น เอ้า นี่บ่เคยมาฝั่งนี้จักเทื่อนะ เป็นครั้งแรกนะคะนี่ เคยแต่ไปอยู่ฝั่งพุ้นนะคะ โอ้โห พี่น้องป้องปาย ฮะ ได้ ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยายเพิ่นก็อยากให้มาดามนำเสนอค่ะ โอ้ คักเอาสะพาน สะพานโบราณนะคะทุกคน จ้า ถ่ายแล้วค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ